Hello.
I'm just in case.
Happy Sunday.
Yeah, this is really happens. You got
เราอยู่ไหนพี่นก
the
Uh, I think on around
pulley down in there, there's
Jupiter Island.
on the end of this.
It's so amazing.
She'll just
วันนี้เราพากันมาลงทะเลกันที่ Jupiter Island น้ำทะเลแถวบ้านเรา สีฟ้าครามสวยมากๆค่ะ รัฐ Florida เป็นรัฐที่มีทะเลสวยที่สุดในสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ วันนี้เรามาลงเรือกันทั้งหมด เก้า คนกำลังดีเลยค่ะ ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป วันนี้ที่ Jupiter Island คนไม่เยอะนะคะ ชายหาดค่อนข้างโล่ง บรรยากาศแบบนี้เราชอบมากๆเลย มองเห็นสะพานที่เดินลงมาที่ชายหาดมีการซ่อมแซมใหม่ น่าจะเพราะโดนเฮอริเคนค่ะ
Thank you so much. I make it.
Good job. แซ่บปะ This gonna be our lunch.
สมหงเอมี่ลืมบักพริกประสัน
ซ้ำกินปนบ่มีผักเอ้ย
เออ อือฮึ กินหึงครึ่งหิงแล้วมัน
พลา กินตำบักฮุงคือเด็กหน่อยนี่ป่ะนี่ตำบักฮุงบ่มีบักพริก
อืม อืม
ให้หัวจะปวด
ก็ก็คือว่า
มันได้รสชาติมันได้กิน
เด้งขึ้นมาอยู่เด้ อืม
โอ้ยไล่ไหล
น่าบ่มีลูกโดดบ่ในในในบักเขือพวงบ่มีหรอลูกโดด
โอ้ยคือจังไดเนาะ
อืม
บ่มีบักพริกมาเลยว่ะ
เออบ่เป็นหยังดอกตามนั่นละอยู่กลางทะเล
พิสูจน์โอ้ยตายตายจะเป็นพิสูจน์ วันนี้เราทานข้าวกันบนเรือนะคะ วิวสวยๆ
มีอะไรมั่ง
กับพี่นกคนสวย
เออสวย สวยปวดสวยโพ่สวยนี่มองไว้
สวยจนสิคำหรือวะ
ขอบคุณเด้อเอมี่ เอาอันกับข้าวมาฝากพี่นกกินทั้งเรือยำวุ้นเส้น บักม่วงผสมบักหมี่
อันนี้จากสวนพี่นกนะคะ
ค่ะหลังบ้านสดๆ
บักหมี่สุกหวานหวาน
หวานคือจังคนปอกกันละ
นั่นล่ะแมน
อัน อันนี้ก็แกงเฮ็ดเพิ่นไปเก็บมานี่ โอ้ย
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ
ขอบคุณมากๆลาบปากวันนี้แล้วก็มีไก่ มีเส้นขนมจีน แต่ว่าบักฮุ่งนี่บ่มีบักพริกมื้อนี่
วันนี้ลืม
ลืม
ลืมหมักผีกโอ้ยเสียดาย
มีหยังอีกมีไผกินน้ำเฮาหรอเนาะ
มีแต่เฮาสองคนนี่แหละใส่รถ
แล้วก็ไก่ทอด อ่าข้าวเหนียวข้าวสวยเออไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้งไก่ปิ้ง ข้าวเหนียวไอ้ข้าวสวยก็เต็ม
อืมข้าวเหนียวโอ้กองนี่กองงามทะบัง
ข้าวเหนียวก็เต็มตีบ
อ่าเดี๋ยวกองมาแต่ใส่คืองามแท้
เอื้อยเราให้มาจากแคลิฟอร์เนีย
โอ้งามเนาะ
หมู่เฮ็ดงานนวดนำกัน
พอดีบ่ใหญ่บ่บ่น้อย
เป็นของขวัญเอาไว้เบิ่งตั้งหน้า
แม่
โอ้ you can communicate with her.
Look at that reaction. Oh, he can talk to me. Come to mommy. It's okay.
เย็นแล้วนะคะ ก็ได้เวลากลับเข้าฝั่งแล้วเพราะว่าฝนจะตกแล้วค่ะ เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศขากลับมาฝากกันนะคะ น้ำทะเลสวยมากๆเลยค่ะวันนี้ วิวบ้านริมทะเลก็สวยมากๆไม่แพ้กันเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอาไหมเอาไหม